พุทธังก็เอาเงินใส่ตู้ ธัมมังก็เอาเงินใส่ตู้ พระบ่อยู่ก็งัดตู้เอาเงิน
โอ้ยทันบ่นอทันบ่น่อ
แม ย่างไว้โพดลูกบ่ทัน
ทันบ่นอเจ้ามาเจ้ามาเจ้ามา
บวชมาสามสิบปีทองสัพพี่บ่ทันใด ไม่ออกมา โอ้โห
แม่ย่างซาดูลูกบ่ทัน
โอ้ยทันบ่นอทันบ่นอมามามาลูกมา โอ้ย
ห่วยเป็นยังไงเลยไม่ออกก็ส่งฝ้าวส่งฟังแท้
โอ้ยก็ฟ้าวมาจังหารจังเพนี่แหละยะปูเอ้ยทันบ่นอมื้อนี้น่ะ
เออท่านอยู่ดอกหาแต่สิบเอ็ดโมงสิบเก้านาทีไม่ออกเอ้ย
โอ้ยตอนนี้ก็ยังยากให้ยากนะ อยู่อันให้อยู่นะก็ยังป่าผัวมึงหั่นนะก็เลยฟ้าวมานี่ล่ะ
แม่หิวข้าว
เอออย่าฟ้าวบัก
โอ้ยจังแม่นจิตใจดีเนาะงามประเสริฐเลิศล้ำแท้ไม่ออกดาวนี่ขนาดยากเวียกยากงานก็ยังสละเวลามาจากหันจากเพนเนาะไม่ออกเนาะ เออเป็นยังไงล่ะ ให้หน้าตาก้าน่ะ
เออก็พอได้อยู่ฟ้าฝนปีนี้น่ะก็ดี
แม่ลูกหิวข้าว
โอ
อุ้ยอย่าฟ้าวบักลาบุดเดียว
้ดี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 ใจน้ำดีใจน้ำ แล้วได้ยังล่ะมาเพนน่ะมื้อนี้
เออก็คือว่าหั่นล่ะยากลำไห้ยำนาอยู่แต่ว่ามื้อนี้ขน้อยก็ได้มี แกงเต่าตัวหนึ่ง ปิ้งขี้กันคากสี่ตัว และการแก้วเห็ดอันปวกแดงนะถ้วยหนึ่ง
โธ่มีแต่แนวมาของหลวงพ่อตัวนี้ ห่วย ยังขาดอันนึงนี่ ปิ้งแล่นบ่มีเห็นบ่
โอ้ยมันไปหาบ่ทานปิ้งแลนหั่นน่ะขนาดกินกันข้างก็ยังหาบักยากๆพุ่นนี่นะหลวงปู่
เออเอายังมาไก่ได้สันนั่นแหละบัดนี้นะเออเอาเคียนเคียนไม่ออกเคียนมาบัดนี้นะ อืม
บักละมากินแม่ไว้
โอ้ยแม่ลูกหิวข้าว
เออเคียนเคียนลูกเคียนก่อน
เอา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  เอาพนมมือหับศีลหับพรบัดนี้นะ
พนมมือไหมลูกพนมมือไว้พนมมือหับพรเพิ่นลูก
อืม อาสาพิติโยวิราพีข้างข้ากูก็จะกินอ่า
ข้าว
ต้มเอื้องกูก็จะกินต้มเขียดกูก็จะกินนะ โอ้ขึ้นพลังบุญไม่ออกดาวแห้งเด้อไม่ออกดาวเด้อ
แม่ลูกหิวข้าว
โอ้ยแกยังมาถามผู้หนึ่งก่อน
เอานั่งท่านั่งท่าเดี๋ยวหลวงปู่สั่นเขาจักบาทก่อนบัดนี้นะ
แม่เฮาหิวข้าว
เออถามเพิ่นสันก็ลูกอดเอาอดเอา
แม่ลูกหิวข้าว
แกยังมาอดเอาก่อน
ลูกหิวข้าว
อดก่อน
แม่ลูกหิวข้าว
ถ้าบึดเดียว
แม่ลูกหิวข้าว
ถ้าบึดเดียว
แม่ลูกหิวข้าว
กะยังวายพาพระจะแตกก่อนมึงจังคอยสัน
เอาเอาไม่ออกเอาให้ลูกสันซะเนี่ยพอกินอิ่มละ
โอ้ยมันเป็นอีหยังนี่สุโอ้ย ไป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  เจ้าสแตกมึงนะเอา คือว่าหิวแล้วว่าเอากิน
แม่ข้าวคือเหม็นแท้กินไม่ได้
ไปไปไปมาเมือโอ้ยเมือคนเด้อหลวงปู่เอ้ยโอ้ย จ้ามันอีหยังมันอีหยังเออ
ไปแม่เมื่อหิวข้าว
โอ้ย เออ โอ้ย ไป
อืมหาสวยกูหาแต่ได้กินสามคำหนึ่ง ฮู้